สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เด้อสิพามาชมสวนไม้ไผ่ อันนี้คือสวนไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ มาเบิ่งเพิ่นตัดไม้ไผ่เลี้ยง ก่อนจะไปเบิ่งไม้ไผ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป๊อบปี้แฟมิลี่นำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือป่าไม้ไผ่เลี้ยงค่ะพี่น้อง ไม้ไผ่เลี้ยงตัวนี้เพิ่นจะเอา ใส่ลำนะคะ ลำเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดแคร่ไม้ไผ่ไปเฮ็ดบันได ไปเฮ็ดบ้านนอกดาวพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปเป็นไม้ลักหอยลงทะเลค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่บุญมา
จ้าหวัดดี
เออเฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ยบ่ใช่หยังดอกมาตัดไม้ไผ่เล่น
ตัดไม้ไผ่
เออ
อันเจ้าได้ดูแลหยังบ่นี่
บ่ได้ดูแลเลยว่าปลูกแล้วก็แล้ว
ปลูกแล้วก็แล้ว หอดเวลามาตัดขายอย่างเดียว
ฮอดเวลามาตัดขายอย่างเดียว
เออ
ปลูกปลูกไม้ไผ่ดีกว่า
อืม มาที่ได้บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำเลย
บ่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
โอ้ย มันคือดีแท้ เจ้าเจ้าปลูก จักกอนี่ของเจ้านี่
ประมาณพันกว่ากอนี่ล่ะ
พันก็กอ
เออ
จักไห้หัน
ที่กับประมาณ เก่าให้
ที่เก่าให้ปลูกพันก็กอ อาที่เจ้าอันอันตัดปีหนึ่งนี่มันได้ได้หลายปันใด
ก็เฮาค่อยขย้อนตัดเอาเนาะก็ได้อยู่ดอกปีละแสน
โอ้ไม้ไผ่เงินแสนตัวนี่
เออให้เงินแสน
เออผมบ่ได้บ่ได้มาเฮ็ดซุมื้อ
โอ้ยปีหนึ่งไม่เฮ็ดอยู่สองเทื่อสามเทื่อนี่ฮะ
อืม ตายเสือนอนกินตัวนี้เนาะมาปลูกไม้ไผ่นี่
แม่นแม่น
อืมดีแท้ๆ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่อันไหนก็บ่ได้ใส่
ลำน้อยๆมันขายได้บ่หั่น
ขายได้เบิด
น้อยๆขายได้เบิด
ไป นี่ท่อนี่ก้อยนี่ก็เฮ็ดตามไม่กวาดได้เบิด
โอ้
ก็เอาเบิด
อืม
อืม
อันนี้เขามาสั่งตัดหรือว่าจังไดหั่น
สั่งตัดสั่งตัดมีแต่แกมา
อืม
มีแต่คนหยาด
มีแต่คนญาติ
เออ
โอ้
หลายพวกแต่แก
ขายดีอีหลีตัวน
เออ
โอ้ยตาอ่อนซ้อนเนาะลำละลอยลำละอันนี้
ดอนออกมาก็ลำละ เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
ยี่สิบ
เออ
ห้าสิบนี่เบิดทุกอย่างทุกแนว
อันนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงเนาะนี่เนาะ
เออไผ่เลี้ยง
หนานอมันได้ขายนอน้ำมูเพิ่นบ่หั่น
นอเฮาก็บ่ได้สับขายดอกนอมันเฮาก็มันออก
เอา
ไปเรื่อยๆมันก็ค่อยขยายออก
อืม ค่อยขยายออกเอาไว้ขายลำ
ขายลำมัน
ว่าตั้งแต่นอมันทีเขาก็ค่อยเอาไปแกง
แม่นกันเฮาอยากเฮาก็ไปเอาไปเอาไปแกงเอา
อืม โอ้
มันกินไรก็เบื่อเจ้าละหน่อไม้
<laughs> มือมือนึงเจ้าตัดได้จักลำเนี่ย
ก็ประมาณ ร้อยลำนี่ละ
โอ
ตัดคน้เดียว
ร้อยลำ อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เออ เขาบ่ได้เร่ง
ได้เฮ็ด เออ โอ้ยดีอีหลีเนาะ
จ้างคนก็บ่ได้จ้างจ้างคนก็
แต่ยังเขาจ้างเขาจ้างเขาน่ะมาตัดนี่เขาเขาคิดค่าตัดลำจักบาท
คันตัดก็ก็ทั้งตัดทั้งต่อลำละสิบบาท
โอ้ แต่นี่เขาเฮ็ดเองเนาะ
เออ
เออ
เขาจ้างในวันวันละสี่ร้อย
อืม แต่นี่เขาบ่ได้จ้างเขามามาสับเองเขาก็ได้รับเต็มเต็มจนนี่
อืมรับเต็มเต็ม
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันบ่ผุบ่เน่าเด้
เออ โอ้ดีเนาะอาชีพนี่
เออ
บ่บ่ลำบากตัวนี้
บ่ลำบากดอก
ลำบากแต่ใหม่ๆ
ลำบากอยู่ตอน
อืม
ที่เฮามาเฮ็ดนี่นะมาแต่งมาหยังนี่นะ
อืม
แต่งก่อมันแน่
อันนี้นี่เฮาเฮาตัดทุกปี
ตัดทุกปี
โอ้ดีดี เออ อาชีพเสือนอนกินถ้ามีพื้นที่ว่างเขาปลูกไว้นี่มันก็ดีเด้เนาะเฮ็ดเงินให้เฮาได้ตัวนี้
โอ้ ดีหลาย
เออ
แต่มีที่วาง
เออ เพราะว่ามันมันบ่ได้ดูแลหยังหลายเนาะ
เออ
อืม โอ้ดีอยู่ แต่อันที่เจ้าตัดกองไว้มีบ่
คุณเด้
ที่เจ้าแยกขนาดไว้แล้วนะ
อืม
เออย่างไปเบิ่งด้วยล่ะมันมีขนาดราคาเท่าใดเนี่ยนี่
บ่ทันได้ร่วมกันไม่ก็ได้หลายอย่างเลยเนี่ย นี่ยังคัดแล้วออกแล้ว
อืม อัน ฟังฟังฟังทั้งผีหันไอ้ล่ำเท่าใดนี่
ที่ฟังทางนี้บ่
เออ
นี่ละลำละร้อย
โอ้นี่ล่ำละร้อย
เพิ่งนี่ไปหยังปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เอาใหญ่ขนาดใด
โอ้ <laughs> อุดมสมบูรณ์ด้วยใบของมันเองเนาะ
เออพุ่นด้วยใบพวกนี้เห็นบ่
เออ เออเอา
ใบมันล้วนลงก็เป็นปุ๋ย
เออนี่ฟังนี่หัน
ฟังนี่ก็ลำละ
ล่ำขนาดนี่
เออแปดสิบนี่
โอ้ฟังนี่ล่ำละแปดสิบ เบื้องงัวน่ะมีหลายใส่หลายขนาด ปลายมันยังแต่ก็ขายได้บ่นั่น
ขายมัน เขามาหั่นเป็นไม้อีกแค่เรียกก็ได้อีก
อืม
ลำละ
อัน
ยี่สิบสามสิบบาท
อันนี้ใส่ขนาดนี้เท่าใดหันนี่
นี่บ่
เออ
อันนี้เป็นไม้เศษกองอยู่นี่ก็ประมาณ เป็นพันบาทนะอีก
อืม
นี่หน่อย
นี่เศษเศษหน่อยๆนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังหัน
เรื่องที่ก็ห้าบาทแล้วเด้นี่นี่หน่อยจริงๆ
ลำหนึ่งอะนะ
เออ
โอ้
เนี่ยลำนี้เนี่ยห้าบาทแล้ว
อ่า
เอาไปดำอีกขวด
เฮ็ดดำไม่กวาด อืม ว่าบ่ได้ถิ่มเลยเนาะ
บ่ได้เตรียมจิ้มแต่ปลายน้อยเดียว
ถิ่มแต่ปลายน้อยเดียว ปลายก็เอาไปเฮ็ดข้างพักได้อีก
ได้อีก
<laughs>
ถ้าตัดลงกองไว้ก็เป็นปุ๋ยในสวนอีก
เออ อันนี้ใส่นี่เท่าไดฮะนี่ใส่นี่
ใส่นี่ห้าสิบบาทนี่
ใส่นี่ห้าสิบบาทอุ้ยคือแพงแท้
จึงว่าพยายามปลูกใหม่กันได้หลาย
เออ โอ้
โรงงานเขาบ่อัน
อืม ตรงโรงงานเพื่อดีเจอไม้ไผ่น่ะนะ
แม่น
โอ้ บ่ดีอีหลีตัวนี้
ต้องเอาแตะละเทือเป็นรถสิบล้อ
อืม
ลงทะเล
ลงทะเลลงทะเลเป็นไม้รักหอยนำ
อืมได้ทุกอย่าง
อืม
แต่เขาสิเอาไป
แล้วแต่เขาสิสั่ง
เออ
เอาก็ตัดตามเขาสั่ง
แม่น
โอ้ยดี
ดีดีได้
อืมเป็นอาชีพที่ว่ามีคนรับซื้อเฮาตลอด
เออ
เออ
บอกเกษตรกรพากันปลูกเนี่ย
เออเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาชีพเนาะ
เออ
แต่มีพื้นที่ว่างเอาไว้เตรียมปลูกไว้เป็น เกษียณเนาะ
แม่นโอ้กินจนหอดเกษียณชีวิตนั่นละ
เออ เออ
ปลูกไว้
ปลูกเทื่อเดียว
เออ
บ่ได้ดูแลยาก
ไม่ได้ดูแลอย่างยากเลย
เออ ขายเจ้าขายต่อพันน้ำเนาะ
เออท่านขอพัน
เออเจ้ามีเบอร์ติดต่อให้เพิ่นบ่
นี่อยู่ครับ
เอาบอกบอกเบอร์เพิ่นเนี่ย จำเบอร์เจ้าของได้บ่น้อบาดนี้
จังว่านี่ละ
เอาบอกเบอร์ดู
ศูนย์ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สองห้าหนึ่งสามเจ็ด
สอง สองห้าหนึ่งสามเจ็ด เออพี่บุญมาเนาะ
แมน
เออโทรหาติดต่อเพิ่นได้เลยถ้า
โทรหาติดต่อเลย
ถ้าผู้ใดอยากได้ ต่อพัน ต่อพันมันน่ะเจ้าขายต่อจากบาทท่านนี่
ขุดให้ตอนละห้าสิบบาท
โอ้ถ้าขุดให้ต่อละห้าสิบ
เออ เออเขาต้องขุดให้เขาต้องเลือกตอนยังไงเขา
อืมต้องเลือกต่อที่สมบูรณ์เอาไปปลูกพร้อมพร้อมขยายพันธุ์ได้เลย
แม่น
เออ เออ เป็นทางเลือกอีกอาชีพหนึ่งค่ะพี่น้อง เพื่อนๆในวัยทำงานนะคะที่เฮ็ดงานโรงงานถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ว่างถ้าสนใจอาชีพที่จะ อ่ามามาเฮ็ดไว้ก่อนเกษียณน่ะค่ะ อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะพี่น้องถ้ายังคิดบ่ออกเนี่ยปลูกไม้ไผ่เลี้ยงทิ้งไว้เลยพอเราเกษียณอายุราอายุงานมาแล้วเราก็ยังมีอาชีพที่สามารถที่จะรองรับเฮ็ดรายได้ให้เราได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเรา รอเราเกษียณจากงานแล้วน่ะเรามาปลูกมันจะบ่ทันกินค่ะพี่น้อง เรามีเหือมีแรงอยู่ให้เรามาเฮ็ดไว้โลดค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ